ENNXO ส่องพระเปิด สิบ อันดับพระเหรียญยอดนิยมตลอดกาล มูลค่าเช่าหากว่าหลักล้านบาท ในวงการพระเครื่องไทย การบูชาพระเหรียญนับว่าเป็นที่ต้องการและได้รับความนิยมมากที่สุด โดยพระเหรียญแต่ละรุ่นก็จะมีพุทธคุณที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไป มาดูกันว่าพระเหรียญยอดนิยมมีอะไรบ้าง อันดับที่สิบเหรียญเสมาขุดสะรุ่นหนึ่งหลวงปู่หง ปี สองห้าสี่หนึ่ง วัดเพชรบุรี จัดสร้างเพื่อหารายได้ซื้อที่ดินสำหรับสร้างป่า และทำแหล่งน้ำให้เหล่าสรรพสัตว์ มีทั้งหมดเจ็ดเนื้อด้วยกัน คือเนื้อทองคำลงยา เนื้อเงินลงยา เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้ออัลปากา เนื้อตะกั่ว และเนื้อทองแดง ความพิเศษของรุ่นนี้คือมีการปลุกเสกนานกว่าหนึ่งปี ราคาเช่าหากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอันดับที่เก้า เหรียญรูปเหมือนห้ารอบ ปี สองห้าหนึ่งห้า หลวงพ่อเกษม พระเกจิอาจารย์ล้านนา ผู้มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกครบห้ารอบหลวงพ่อเกษม มีเพียงเนื้อเดียว คือเนื้อทองแดงรมดำ พุทธคุณโดดเด่นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย และเมตตามหานิยม มีราคาเช่าหากว่า หนึ่งแสน บาทอันดับที่แปด เหรียญหลวงพ่อแก้ว รุ่นแรก ปี สองสี่ห้าเก้า วัดพวงมาลัย พระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม โดยหลวงพ่อเป็นผู้มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง และศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก เหรียญรุ่นแรก ปี สองสี่ห้าเก้า เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมาก หลายคนเรียกกันว่ารุ่นบล็อกวัด มีสองเนื้อ คือเนื้อทองแดงกะไหล่ทอง และเนื้อทองแดงผิวไฟ ราคาซื้อขายมากกว่า หนึ่งแสน บาทอันดับที่เจ็ด เหรียญหลวงปู่เอี่ยม ยันห้า ปี สองสี่หกเก้า วัดหนัง เป็นพระเหรียญรุ่นสุดท้ายที่จัดสร้างเมื่อครั้งหลวงปู่เอี่ยมยังมีชีวิตอยู่ พุทธคุณโดดเด่นเรื่องแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี เนื้อพระยอดนิยมของเหรียญหลวงปู่เอี่ยม คือเนื้อสำริดกะไหล่ทอง มีราคาเช่าหามากกว่า ห้าแสน บาทอันดับที่หก เหรียญหลวงปู่ทิม เจริญพรล่าง ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด วัดละหารไร่ จัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียน มีห้าเนื้อด้วยกัน คือเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อชิน และเนื้อทองแดง พุทธคุณเป็นมหาอำนาจ แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม มีราคาเช่าหามากกว่า ห้าแสน บาทอันดับที่ห้า เหรียญรุ่นแรก หลวงปู่ศิลา ปี สองห้าห้าหนึ่ง เจ้าของวลี กูไม่ให้มึงจน เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อฉลองอายุครบ หกสิบสี่ ปี มีทั้งหมด สองเนื้อด้วยกัน คือเนื้อทองแดง และเนื้อเงิน มีราคาเช่าหากว่า หนึ่งล้านบาท อันดับที่สี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ รุ่นแรก ปี สองห้าหนึ่งศูนย์ วัดประดู่ฉิมพลี จัดสร้างในโอกาสทำบุญฉลองอายุครบ แปดสิบ ปีของหลวงปู่โต๊ะ มีทั้งหมด สี่ เนื้อด้วยกัน คือเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะกะไหล่ทอง และเนื้อทองแดงรมดำ พุทธคุณโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม ค้าขายคล่อง และแคล้วคลาดปลอดภัย มีมูลค่าเช่าหากว่า หนึ่งล้านบาทอันดับที่สาม เหรียญหลวงพ่อหล่ำ วัดกลาง รุ่นแรก ปี สอง สี่หกเก้า จัดสร้างขึ้นเพื่อมอบให้เป็นของสมนาคุณให้กับผู้ที่มาร่วมการระดมเงินเพื่อจัดสร้างศาลาโรงธรรม โดยมีสองเนื้อด้วยกัน คือเนื้อเงินและเนื้อทองแดง ราคาเช่าหามากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท อันดับที่สอง เหรียญหลวงพ่อกวย รุ่นแรก ปี สองห้าศูนย์สี่ วัดโคสิตาราม มีการจัดสร้างสองเนื้อด้วยกัน คือเนื้อทองฝาบาท และเนื้ออัลปากา พุทธคุณช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยขั้นสูง เสริมมงคล มีโชคลาภ ช่วยผ่อนร้ายให้เป็นดี ปัจจุบันมีราคาซื้อขายมากกว่า สอง ล้านบาท และสุดท้ายอันดับที่หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อกลั่น รุ่นแรก พิมพ์ขอเบ็ด ปี สองสี่หกเก้า วัดพระยาติการาม เป็นหนึ่งในเหรียญเบญจภาคีหายาก และมีราคาเช่าหาสูงมาก มีเนื้อมวลสารสี่เนื้อด้วยกัน คือเนื้อทองแดง เนื้อเงิน เนื้อเงินหน้านาค เนื้อเงินหน้าทองคำ พุทธคุณโดดเด่นด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ราคาซื้อขายกว่า สาม ล้านบาท จบไปแล้วกับ สิบ อันดับพระเหรียญยอดนิยมมาแรงตลอดกาล เชื่อว่าตอนนี้แต่ละเหรียญได้กลายเป็นเหรียญหายากที่มีความต้องการในวงการนักเล่นพระเป็นจำนวนมาก ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจอยากลองบูชาพระเหรียญทุกรุ่นนิยม สามารถเช่าขายได้ที่ ENNXO ตลาดพระเครื่องออนไลน์